งดแปลว่ากินได้นิดนึง
ล่อด้วยกัญชาแมว
ใต้ท้องรถมีแต่หมากับแมวอ่ะ
ม่อน
ใช่อ่ะนอนกันอยู่ใต้ท้องรถทุกวัน
เลิกลักเลิกลัก ถึงแล้ว น้องม่อน
ทีนี้ก็เห็นแล้วครับพี่ตัง
ม่อนอย่าตกเขานะ เอาน้องมาทำหมันค่ะ
ใช่ไหมพี่ดิ
วันนี้เจอจีบีด้วย อ๋อเจ้า
เขาไม่ตัด
อ้าวปกติไม่ให้จับเหรอ
เขาจะกัดใช่ไหม
เราอย่าทำลังเลเรารับเลย อันนี้เป็นคุณแม่กับคุณแม่เหรอคะที่พามา
กัญชาแมวเลยเต็มเลย
เอากัญชาให้แมวด้วยเหรอคะ
วางยา
อ๋อ
ถ้าเอาม่อนมาฝากไว้คงแบบนอนเต็มอิ่มทุกวัน
โอ้ ปองเลยถามเปเปงดแปลว่าอะไร เปก็เลยบอกว่างดแปลว่ากินได้นิดนึง
ไม่ อะเขาโทรมาว่าอีกตัวหนึ่งโดนรถชนตาย ก็เลยต้องรับอีมอนมาเลี้ยง คุณพ่อทำอะไร
หมดลูกเลย อันนี้ตัวหมดลูกเลย ก็ในการทำหมันสัตว์คือเราเอาออกหมด
แกมอน มันมีแต่รูปสวยๆไงอีมอน
ประกาศรางวัลผู้ชนะที่ถ่ายเซลฟี่และสัตว์ happy ที่สุดนะคะ ซึ่งก็ตัดสินจากการที่มีคนมากดไลค์นะคะ ว่าใครได้ไลค์เยอะที่สุด คนนั้นคือน้องเปรนะคะ นี่คือน้องเปรได้รับเงินรางวัลนะคะ คือไม่ต้องจ่ายค่าที่พักคืนนั้นนะคะ ก็ยินดีด้วยที่ได้รับ ยอดเงินนี้ไป พร้อมกับอันนี้บิลค่าทำหมันลูกคุณนะคะ เก็บคืนเลย เก็บค่าที่พักคืน ค่ะ ก็ จ่ายเพิ่มด้วย
อย่าให้มันทำลึกกว่านี้ ตื่นสักทีสิ
ตื่นเสียที
ตื่นแล้วนะเนี่ย
ได้มองปอนอยู่เขาว่า และแล้วก็จะเอาลูกกลับบ้าน ไหนว่าจะฝาก ไม่ฝากแล้ว
ไหนบอกจะเอามา admit จนตัดใหม่ล่ะคะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยพรุ่งนี้เช้าปลุกตอนเช้าแน่นอน
ใช่อยากนอนเงียบๆมาจะให้มัน
นั่งนั่ง
บอกว่าจะให้มันนั่ง นอนกับเขา
เอา